มากครับ ผักที่เราปลูกไว้ปลิวหมดเลยนะครับ เนี่ย เราปลูกไว้กับโฟมนี่นะครับเนี่ยประมาณสักสามสี่ร้อยต้น วันนี้ลมแรงมากจริงๆนะครับ ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยเจอลมเลย วันนี้วันแรกที่เจอลมนะครับ ฝาปลิวลอยหายไปเลยเนี่ยตอนนี้กำลังเอาใส่คืนละเนี่ย ต้นแบบนี้นี่นะ ผักพวกแบบผักแบบนี้กำลังทดลองนะครับ ว่าจะได้ผลแค่ไหนกำลังทดลองอยู่ทำไปแก้ปัญหาไปครับนะตรงไหนที่มีใครทำอะไรเราก็จะมาทดลองทำนะครับ ให้ทีมงานเราทำเนี่ยมากำลังสวยเลยนะครับ ทุกอย่างกำลังขึ้นสวย แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือฝนมาปลิวครับปลิวขึ้นอย่างนี้เลยครับนี่นี่นะเราต้องหาวิธีแก้ใหม่นี่ปลิวลอยขึ้นเงี้ยนะอ่าฝนกำลังมาครับกำลังมาแล้ว สาธุขอให้ฝนตกแรงๆนะครับ อย่ามีลมมาก ขอให้ฝนแรงๆเลยนะครับหญ้าตายมาแล้วแพะแกะไม่มีกินแล้วนะครับ